สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ สวนสัตว์ที่นี่ชื่อ Safari Park กาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ เราก็ขับรถมาจากบ้านค่ะสมุทรปราการนะคะ จากการรีวิวครั้งที่แล้วที่เรารีวิวว่าเรามาเที่ยวกาญจนบุรีด้วย M81 นะคะ นี่ค่ะ ที่แรกที่เรามาก็คือเรามาเที่ยวสวนสัตว์ที่นี่ค่ะ Safari Park กาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราเข้ามาจอดรถก่อนนะคะลานจอดรถก็คือกว้างขวางค่ะ มีที่จอดเยอะแยะเลย แล้วเราก็มาซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าลานจอดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ซื้อตรงไหนเราก็ถามพี่เขาได้ค่ะ ช่องขายตั๋วก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตู้กระจกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับคนไทยก็คือผู้ใหญ่ 200 นะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ 550 ตามนี้นะคะ บัตรเด็กก็ 100 นะคะ ที่นี่เขาให้ชำระด้วยเงินสดนะคะ เราก็ต้องติดเงินสดมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ตั๋วแล้วนะคะ ก่อนจะขึ้นรถไปนะคะ เขาก็จะถามนะคะว่าจะไปรถส่วนตัวหรือว่าจะนั่งรถบัสของที่นี่ไปนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ซื้ออาหารไปให้ยีราฟให้กวางม้าลายอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีจำหน่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าตรงจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็มีพวกข้อห้ามข้อแนะนำต่างๆ จะมีป้ายบอกอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองอ่านก่อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราจะขึ้นรถบัสใช่ไหมคะ เราจะไปรถบัสของทางสวนสัตว์นะคะ เขาก็จะมีการฉีกตั๋วแล้วก็แนะนำค่ะว่าไปโซนสัตว์อันตรายอะไรพวกนี้ให้ปิดกระจกนะคะ โซนไหนก็คือเปิดกระจกได้เจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งนะคะ ให้เชื่อฟังคนขับรถค่ะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นะคะ นี่ค่ะ เราขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็มาเลือกที่นั่งค่ะ เราก็เลือกตรงนี้ค่ะ หลังๆหน่อยนะคะ รถนี้เป็นรถแอร์นะคะ เป็นรถแอร์ค่ะ แบบว่าปิดกระจกได้ มีแอร์ตลอดนะคะ แล้วก็พอเข้าโซนเสือโซนสัตว์อันตรายเขาก็จะให้ปิดกระจกค่ะ นี่แล้วก็มารอนักท่องเที่ยวคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็พอขึ้นมากันได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ตามรอบค่ะ รถก็จะออกไปในโซนสวนสัตว์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปโซนแรกกันแล้วค่ะ ก็มีทั้งคนที่เอารถส่วนตัวไปเอง หรือว่านั่งรถบัสไปก็ได้นะคะ มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะ นี่ค่ะ เข้ามาโซนแรกก็เป็นโซนกวางค่ะ เป็นน้องกวางนะคะ แบบน้องดูสุขภาพดีนะคะ เขาสวยแล้วก็แบบดูไม่ผอมนะคะ น้องแบบ ดูสุขภาพดีแล้วก็ร่าเริงมาก ก็คือพอเห็นรถปุ๊บวิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาขออาหารเลยค่ะ อาหารก็จะเป็นแครอทเนี่ยนะคะ ตะกร้าละ50 บาทค่ะ แล้วก็ซื้อมาคนละตะกร้านะคะ นี่ค่ะ น้องก็มารอนักท่องเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้น้องกรุบกริบนะคะ เดี๋ยวเราจะรอไปให้น้องยีราฟค่ะ ให้ตัวอื่นบ้างนะคะ โซนนี้ นี่น้องก็แบบเป็นด่านแรกค่ะ น้องได้กินตลอดเลยค่ะ น้องน่ารักมากแต่ว่าเขาไม่ให้ลงนะคะ ตรงนี้เขาก็พอตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็แนะนำว่าให้ปิดกระจกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าโซนเสือแล้วก็สิงโตค่ะ นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเลยนะคะ พอให้ตรงนี้แล้วด่านต่อไปจะเป็นแบบด่านสัตว์แบบอันตรายนะ เสือสิงโตหมีอะไรพวกนี้ค่ะ เขาให้ปิดกระจกนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นน้องหมีค่ะ คือเราไม่รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนนะคะ คุณพี่เขาบอกว่าน้องนอนอยู่ในถ้ำนะคะ แต่ว่าเราพยายามมองแล้วเราหาไม่เจอค่ะ เราก็ผ่านไปนะคะ ก็มาอีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบ เขาก็จะสลับสลับค่ะ มันจะมีรั้วกั้นนะคะ แบบรั้วกั้นแล้วก็เปิดให้เข้าอะไรประมาณเนี้ย นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ รถคันนี้ก็ขับพาเราไปโซน1โซน2เดี๋ยวจะมีโซนที่เราให้ลงอีกนะคะ เป็นโซน2ที่แบบเป็นพวกสัตว์เล็ก สัตว์ที่อยู่ในกรงค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์เปิดโซนเปิดก่อนนะคะ อันนี้น่าจะมาโซนเสือแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเราซูมดูอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นน้องเสือค่ะ นี่ค่ะ น้องเสือนอนนะคะ น้องเสือก็ไม่สุงสิงค่ะ น้องเสือก็นอนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ตามหามองหาไปเรื่อยๆค่ะ เราชอบมากเลยนะคะ สวนสัตว์ที่นี่ก็ถ้าแบบใครมีลูกมีหลานก็พามาเที่ยวได้นะคะ รู้สึกว่าบัตรไม่แพงค่ะ บัตรเด็กก็แค่100บาทนะคะ นี่ค่ะ น้องเสือ เสือโคร่งค่ะ น้องก็นอนตามพุ่มไม้นะคะ น่าจะร้อนค่ะ ต่อไปก็น่าจะเป็นโซนสิงโตค่ะ โซนนี้นะคะ เสือสิงโตพวกนี้อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เขาจะมีรั้วปิดกั้นตลอดนะคะ พอไปถึงเนี่ยรถเขาก็จะเหมือนจะมีปุ่มให้กดเปิดประมาณเนี้ย นี่ค่ะ น้องสิงโตแล้วก็ซูมๆดูค่ะ น้องก็หลบร้อนใต้พุ่มไม้นะคะ น้องก็ดูสุขภาพดีอยู่ค่ะ ดูจากไกลๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกรงค่ะ แบบเป็นกรงเหมือนเป็นกรงเสือกรงสิงโตประมาณเนี้ย ต่อไปก็จะเป็นโซนเสือดาวแล้วก็เสือดำค่ะ เขาก็แยกกันนะคะ เขาก็แบบไม่ได้ให้น้องอยู่ด้วยกันนะ เขาก็จะแยกเป็นโซนๆค่ะ น่าจะกลัวเขาแบบทำร้ายกันหรือเปล่า ตอนนี้เราไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็เป็นโซนเสือดาวค่ะ แล้วก็มีเสือดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ เราก็ซูมมานะคะ คือรถอะมันจอดไกลเหมือนกันค่ะ ตรงถนนนะ น้องก็จะอยู่แบบริมๆกรงอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้เสือดาวใช่ไหมคะ นี่ค่ะ น้องเสือดำค่ะ ตอนแรกเราสังเกตว่าบนหัวน้องค่ะ มันมีจุดขาวๆนะคะ เราก็พูดว่า เอ๊ะ หรือน้องโดนกัด แต่ว่าเหมือนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน้องไม่ได้โดนกัดนะ น้องตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมค่ะ เหมือนแบบเป็นเสือดำ แต่ว่ามีจุดเสือดาวอยู่บนตัวค่ะ เราก็โห มันชัดมากเลยนะคะ นี่ขนาดเราซูมมันจะเห็นชัดเลยค่ะ ว่าแบบน้องเป็นจุดๆ ตอนแรกนึกว่าน้องโดนกัดค่ะ เขาก็มีการผสมพันธุ์กันนะคะ แล้วก็มีลูกออกมาเนาะ นี่ค่ะ เราก็ออกมาโซนนี้แล้วค่ะ ก็เป็นโซนเหมือนเป็นโซนแบบสัตว์เล็กอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีรั้วกั้นตลอดเนาะนี่ค่ะ มาเจอน้องกวางอีกแล้วค่ะ <laughs> น้องกวางเขาสวยมากเหมือนกวางเรนเดียร์เลยค่ะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ น้องรู้ค่ะว่าน้องแบบจะได้กินอาหารนะคะนักท่องเที่ยวบนรถเราเนี่ยไม่เต็มนะคะ ก็แบบแบ่งสลับนั่งกันนะคะ ประตูหน้าต่างก็เปิดฝั่งเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงในซาวนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเสียงที่เราให้อาหารน้องนะคะ
เอาดิ
ไม่
อืม
เคี้ยวอยู่อ่ะ
อืมทำไมล่ะ อืม อย่าสู้กันอย่าสู้กัน ไม่มันกินยากครับอย่าสู้กันอย่าสู้กัน ให้กับปากด้วย
ไม่มันโต
ยีราฟมาลายยีราฟ
ต่อไปก็จะเป็นโซนยีราฟนะคะ ไปดูการให้อาหารน้องยีราฟของพวกเรากันค่ะ สนุกมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆไปตรงนี้มากๆเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าหนีดิอย่าหนีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคบ๊ายบาย เออพอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องถ่ายละเอามาแล้วจะถ่ายตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ได้รูปไหม
ได้ได้ได้
เออถ่าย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 แล้วยิ้มนี่คือถ่ายรูป บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วกับโซนยีราฟนะคะ สนุกมากค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนก็คือตื่นเต้นแล้วก็สนุกกันมากๆเลยค่ะ ต้องลุกแบบขึ้นให้อาหารน้องยีราฟกันหมดเลยนะคะ ต่อมารถก็จะจอดค่ะ ให้เราลงมาที่โซน2นะคะ โซนนี้ก็จะมีจัดแสดงการแสดงของสัตว์นะคะ เช่นช้างหรือว่าพวกจระเข้ค่ะ อันนี้ต้องไปดูตรงแผนภูมิอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปดูค่ะ เราก็แค่เข้าไปดูแบบว่า สัตว์ที่อยู่ในกรงนะคะ แล้วก็เดินดูรอบๆค่ะ ไม่ได้เข้าไปดูการแสดงของสัตว์นะคะ เพราะว่าเวลารอบมันไม่ตรงค่ะ ตรงนี้พอเดินเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยฉีกหางตั๋วอีกส่วนหนึ่งนะคะ พอฉีกแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ ก็เดินเข้าไปดูนะคะว่าเราจะไปดูตรงไหนมีจัดแสดงการแสดงโชว์รอบกี่โมงค่ะ นี่ค่ะ ก็มีตารางบอกนะคะ ก็มีจุดแผนที่ให้เราเดินวนๆค่ะ เราก็ไม่ได้ดูการแสดงโชว์นะคะเนี่ยค่ะ มีโชว์ช้าง โชว์จระเข้ มีเรือนไทย โซนนี้มีโซนขายอาหารด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครหิวข้าว หรือว่าหิวของกินเล็กๆน้อยๆค่ะ มีโซนอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะ อยู่ตรงโซนเรือนไทยค่ะ จะมีป้ายบอกอยู่นะคะ ว่าเดินไปตรงไหน อันนี้เราก็มาเดินดูสัตว์ที่อยู่ในกรงค่ะ ก็ เป็นสัตว์เล็กๆ ตัวเล็กๆ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เดินดูได้นะคะ พวกนก พวกลิง พวกนี้ค่ะ นี่ก็เดินเดินดูตามกรงค่ะ เขาจะมีชื่อบอกอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาจริงจังเนาะ เราก็ถ่ายผ่านๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ โซนนี้ก็มีเด็กมาดูเยอะเลยค่ะ แบบว่าเด็กเล็ก มันจะมี บางส่วนนะคะ ที่ให้เด็กเข้าไปให้อาหารได้ค่ะ เช่น หนูแฮมสเตอร์ หรือว่ากระต่ายตัวเล็กๆ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่ามันน่าจะติดเด็กๆเยอะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ก็เดินดู ก็มีไม่เยอะค่ะ แบบว่าเหมือนอยู่ในกรงอาจจะไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็กรงเยอะอยู่ค่ะ สะอาดสะอ้านดีอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนเสือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเสือ เสือที่อยู่ในกรงนะคะ แล้วก็ มีการจัดให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เราก็เดินดูเฉยๆค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเราอยู่นะคะ ว่าใครอยากให้อาหารสัตว์ต้องไปทำยังไงตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ เป็นโซนเสือค่ะ เสือก็อยู่ในกรงค่ะ ก็จะมีข้อควรระวังคำเตือนอะไรบอกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ต้องอ่านด้วยนะคะ การป้อนอาหารสัตว์เนี่ยค่ะ ยังไงเท่าไหร่ เราก็เดินไปเรื่อยค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่คนไทยนะคะ มีชาวต่างชาติด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเห็นว่ามีชาวต่างชาติ อย่างบนรถเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นชาวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นแบบต่างชาติไปเลยแบบเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มาเที่ยวกันนะคะที่นี่ นี่ค่ะ มีเสือ ตรงนี้อันนี้เสืออะไรไม่รู้ค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ เขาก็มีกรงมิดชิดอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสือโคร่งนะคะ ก็มีคนแบบให้อาหารสัตว์อยู่นะคะ ข้างใน ต่อไปเราก็จะไปดูโซนที่แบบเป็นโซนช้าง โซนจระเข้ แล้วก็มีน้องอูฐด้วยค่ะ น้องอูฐน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ พอเราออกมาจากโซนเสือเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตรงมาก็จะเป็นน้องลาค่ะ เนี่ยค่ะ น้องลาก็ยืนอยู่ตัวเดียวนะคะ ตรงนี้ น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> น้องก็ยืนแบบเหงาๆนะคะ นี่เราก็ถ่ายมาให้ดู น้องน่ารักดีค่ะ ก็โบกมือลาน้องลานะคะ แล้วก็ไปหาน้องอูฐค่ะ สัตว์ที่นี่ดูแบบว่าดูสงบเรียบร้อยนะคะ แบบดูเชื่องเชื่องค่ะ ดูน่ารัก ดู friendly มากเลย พอเราไปแบบ ไปยืนจะไปถ่ายรูปกับน้องเขา น้องเขาก็แบบเหมือนจะให้ความร่วมมือนะคะ ก็ชะโงกหน้ามา ขอถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ น้องอูฐตรงนี้น่ารักมากเลยค่ะ นี่ น้องก็ทานอาหารอยู่นะคะ น้องก็พยายามจะแบบ เอ๊ะ มีอาหารไหมเจ้านุชนี่ ไม่มี <laughs> ก็ไปยืนถ่ายรูปกับน้องค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องอูฐสองตัวนี้นะคะ แต่เราไม่มีอาหารให้น้องค่ะ เราไม่ได้เอาอาหารเข้ามานะคะ อาหารเราให้น้องยีราฟไปหมดแล้ว นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะไปกันต่อนะคะ บ๊ายบาย เจ้าอูฐ <laughs> โซนต่อไปที่เดินก็เป็นโซนน้องช้างนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้อาหารน้องได้นะ ซื้ออาหารให้น้องได้ แต่ว่าเราถ่ายมาแค่นิดเดียวนะคะ เราก็ออกไปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเรือนไทยนะคะ ที่มีอาหารขาย มีแบบเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ก็เป็นโซนที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ